สวัสดีคนชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟคิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะ ปักของวันที่ 21 จนถึง 31 สิงหาคมนะคะนะเอาละจ้ะดูดวงส่วนตัว ID Line คิมอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ก็แอดกันเข้ามาแล้วกันมีลิงก์ให้กดนะ ส่วน การแยก part ระหว่างคนโสดมีคนคุย และก็คนโสดสนิทเนี่ยนะคิมก็แยกไว้ให้ใต้คลิปแล้วเช่นกันค่ะ เอาละจ้ะตรงนี้แบบส่วนรวม เพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ ไฟคิมจะแปลกๆ เพราะว่า ไฟคิมขาดคิมเหลือแต่ไฟสีส้มเท่านั้นนะมันจะมัวมัวตาหน่อย เอาละมา ธาตุไฟจ้ะคนมีคู่มีประเด็นขอดูหน่อย ธาตุไฟใบแรกของคุณ คุณได้1ไม้เท้าค่ะ5เหรียญค่ะ5ไม้เท้า9ดาบ King of Pentacle และก็เป็น8ไม้เท้า เอาละค่ะ คิมเห็นคนที่เหมือนจะมีความรักครั้งใหม่ หรือมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะ คนที่เข้ามาเนี่ย เขา คิดว่าเขาขี้หึงมากๆเลยอะนะ เหมือนจะเป็นคนขี้หึงชอบเช็คอะนะ เหมือนเป็นคนชอบเช็ค คือแรกๆอะคิมมองว่ามันดีนะ ถ้าคบกันใหม่ๆแรกๆมันดีไปหมดแหละนะฮะ ดูน่ารัก การเช็คกันดูน่ารักไปหมดนะ แต่สักพักคิมว่าเริ่มเยอะนะคะ คิมว่าเขาค่อนข้างเริ่มเยอะ คิมเห็นคุณเริ่มจะเครียดแล้ว เขาเริ่มจะเอาปัญหาหรือว่าการที่เขาแบบเขาเรียกอะไร เวลาเขาหึง เวลาเขาถามอะไรเงี้ย คิมว่าเขาเริ่มที่จะเอา ปัญหาพวกนี้มาใส่คุณแล้ว เริ่มจะเป็นปัญหากันแล้วนะคะ มี The Star ค่ะ มี The Magician นะคะ Queen of Pentacles 10 ไม้เท้า แล้วก็เป็น4ดาบ อย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็หนักใจพอสมควร คิมเลยมองว่าตอนนี้คุณเหมือนมันเหนื่อย มันดูเหมือนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันดูเหมือนมันไม่ enjoy อะกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะว่า คือแรกๆผสมควรจะดีอะนึกออกป่ะ แต่ตอนนี้คิมว่ามันไม่ดีแล้วเขาก็เหมือนจะพยายามที่จะทำให้คุณเป็นในแบบที่เขาต้องการนะคะ เป็น The Magician ตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกหนักใจ แต่อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่ม คิมเลยมองว่าคุณก็ยังไม่ได้อยากจะเลิกหรือจะอะไร แค่คุณรู้สึกคุณเครียดเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เท่าที่คิมเห็นก่อนนะ ใน พลังงานที่คิมได้รับนะ ทีนี้จ้ะ คิมจะ เจาะใจคุณ คนชาวธาตุไฟนะคะ เอาล่ะชาวธาตุไฟมาดูกันว่าในใจคุณเป็นเช่นไรนะคะ ขอเจาะใจคุณหน่อยละกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คือมันสมควรจะดี เพราะว่าเป็นการได้ความสัมพันธ์ที่เพิ่งคบกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันดันเครียดไปหมดนะ เอาล่ะ ใจคุณค่ะ 8 เหรียญ8 เหรียญ The Empress Page of Pentacles นะคะ 5 เหรียญ 9 เหรียญเขาเรียกว่าคุณพยายามที่จะ ทำให้เขาสบายใจขึ้น โดยที่ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโชว์ให้เขาเห็นทุกอย่างนะว่า ฉันไม่ได้มีอะไรเลยนะ หรืออะไรที่ทำให้คุณสบายใจเนี่ยฉันก็พยายามที่จะทำให้คุณนะ อะไรแบบนี้นะคะนะแต่ดูเหมือนยิ่งคุณทำเขายิ่ง เหมือนแบบมันเป็นความเคยชินหรือเปล่าวะคิมกำลังคิดอยู่นะคะ The Emperor Queen of Cup 8 ไม้เท้า 9 ดาบก็ยังเครียดอยู่ดีนะคะเพราะว่าคิมว่าต่อให้คุณเนี่ยในใจคุณต่อให้คุณจะพยายามที่จะทำให้เขาสบายใจมากแค่ไหนทำให้เขารู้สึกว่าเขาอุ่นใจเขาเชื่อใจคุณได้แค่ไหนก็ตาม มันยิ่งล้มเหลวคิมมองอย่างนั้นนะคะดูเหมือนมันเป็นอะไรที่ล้มเหลว เพราะว่า เขาเชื่อคุณนะในตรงนั้น สมมติว่าคุณพูดวันนี้เขาเชื่อคุณตรงเนี้ย แต่สักพักหนึ่งเขาเป็นอีกนะเขาเหมือนเขาไม่ไว้ใจคนว่ะคิมมองอย่างนั้นนะคะ เอาเป็นว่าคนชาวธาตุไฟ คุณอาจจะต้องทนกับคำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจสักนิดนึงในช่วงนี้ เพราะว่าด้วยความขี้หึงขี้หวงของเขาด้วยความที่เขาอยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะอยากให้คุณเป็นแบบนี้คุณต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยคือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะดูหนักใจสักนิดนึงค่ะสำหรับคน ชาวธาตุไฟนะคะ แก้ไขเรื่องขี้หึงคงไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าเขาหึงแล้วเขาหึงรุนแรงนะคะ แรกๆอย่างที่บอกว่าแรกๆมันดีแหละ แรกๆมันดูน่ารักไปหมด เดี๋ยวแป๊บนึงนะคิมจะลองเปิดไฟตรงนี้ เพราะว่าคิมว่ามันมัวมาก ดีขึ้นมั้ง <laughs> เอาล่ะมา ทีนี้ค่ะ มาดูกันว่า ใจเขาล่ะเขาคิดอะไรนะคะ ขอดูหน่อยซิเขาหึงเพราะมันเป็นสันดานหรือเขารักคุณจริงๆอะนะต้องใช้คำนี้นะคะ เอาล่ะ ใบแรกของเขา7ดาบเขาอาจจะไม่ไว้ใจคนจริงๆ5ถ้วยค่ะนะคะ5ดาบค่ะ10ไม้เท้า King of Pentacles เอาล่ะคิมว่าเขาชอบความสมบูรณ์แบบและความ perfect อยู่พอสมควรนะคะ ทีนี้การที่เขามีคุณเนี่ยเขาก็คาดหวังจากคุณค่อนข้างเยอะนะคะเขาหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้น หรือว่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลคิมว่าตัวเขาแค่ระแวงนะเขาเป็นคนขี้ระแวง คือเขาชอบคุณจริงๆแหละ อย่างที่บอกเขาอยู่กับคุณแล้วเขาก็มีความสุขดีนะคะเขาดูอยากเขาเรียกว่าอะไรเขาอยากจะมั่นคงกับคุณเขาอยากจะเอาให้แน่ชัดว่าคุณคือตัวจริงนะคะการที่เขาเช็คคุณเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นความผิด เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ล้ำเส้น มันไม่ใช่ เพราะเขาจะมองว่าเมื่อคุณเป็นแฟนเขา มันเหมือนกับว่าชีวิตคุณก็เหมือนของเขา ของของคุณก็เหมือนของเขา อะไรเงี้ย มันจะไม่มีเขาเรียกว่า มันจะไม่มี แบบสเปซเลย หรือว่าพื้นที่ส่วนตัวเท่าไหร่ เพราะเขามองว่า คนสองคนเป็นแฟนกันหรืออะไรกันมันต้องแชร์อะไรกันละกันอะไรแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่เขาคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกแย่ เอาตรงเขารู้แต่เขาไม่สนใช้คำนี้ก่อนนะคะเพราะเขาต้องการความสบายใจเขาต้องการความมั่นใจว่าคุณมีเขาคนเดียวนะเพราะเขาเป็นคนขี้ระแวงค่ะนะคะนั่นคือสิ่งที่คิมเห็นก่อนค่ะคนชาวธาตุไฟนะในใจของเขาทีนี้ค่ะสถานการณ์คุณแย่ไหมคิมว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเขาอาจจะเป็นคนขี้หึงแล้วก็อาจจะพูดรุนแรงหรือว่าใช้กิริยาท่าทางที่มันดูเหมือนเป็นคนงอนคุณตลอดเวลาแล้วคุณรู้สึกคุณเบื่อคุณเครียดอะไรแบบนี้มากกว่านะเอาล่ะ มาดูช่วง 21 ค่ะถึง 31 สิงหาคม มาดูว่ามันจะเป็นเช่นไรต่อไป เอาล่ะ ใบแรกจ้ะ ได้2เหรียญค่ะ ได้ The Empress นะคะได้ The Emperor นะ มันไม่เลิกหรอกอย่างที่บอกโอเคได้ The Fool ค่ะได้ Page of Cups ถามว่าดีไหมในช่วง 21-31 คิมมองว่ามันจะมีการที่เปิดใจคุยกันจริงๆการที่ลองกลับมาคุยกันหน่อยซิลองมาดูซิว่าเรากำลังคิดอะไรกันอยู่หรือว่าเรากำลังมีปัญหาอะไรกันอยู่แบบนั้นค่ะเขาจะเข้าใจคุณนะคะคุณลองบอกเขานะคะว่าคุณอย่าหึงแบบนี้คุณอย่าทำแบบนี้ได้ไหมหรืออะไรเงี้ยรู้สึกไม่สบายใจคุณสมควรจะพูดกับเขาตรงๆนะคะเพราะตรงเนี้ย เป็นมันมี The Empress and The Emperor ขึ้นไพ่มันเป็นของคนที่คนสองคนจะอยู่กันได้มันต้องมีความเข้าใจกันคิมเห็น The Fool Page of Cups การให้อิสระในหรือในพื้นที่กับคุณมากโดยที่ไม่กระทบความสัมพันธ์เพราะคิมก็ยังเห็น Page of Cups อยู่นะคะมี The Sun นะคะ Queen of Swords 8ถ้วย2ดาบแล้วก็เป็น King of Swords แต่อย่างที่บอกว่าDevil แต่อย่างที่บอกว่า มันจะเป็นอยู่พักหนึ่งนะคะ 21-31 นี้คุณจะสบายใจอยู่พักหนึ่งแล้วคุณจะรู้สึกว่าเขาดีขึ้นแต่มันจะเป็นอยู่พักเดียวคิมต้องบอกว่าเมื่อคิมเปิดข้างล่างอีกครั้งมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมนะคะคือมันอาจจะแก้ไม่หายแต่มันอาจจะทำให้เขารู้ตัวมากขึ้นนึกออกใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่พูดอะไรเลยหรือคุณปล่อยให้เขากระทำแบบนี้นะคะมันก็เขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาผิดอะไรหรือเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาล้ำเส้นคุณมากเกินไปเพราะฉะนั้นคุณสมควรจะบอกเขาตรงๆนะคะว่าแบบนี้ไม่ชอบนะแบบนี้ไม่ชอบมาต่อให้เขาจะกลับมาเป็นอีกเขาก็จะรู้ว่าเขากำลังล้ำเส้นคุณนะอะไรแบบนั้นนะคะเอาเป็นว่าคุณยังไม่เลิกกันไพ่ของคุณค่อนข้างที่จะยังคงแน่นแฟ้นกันอยู่เพราะว่ามี The Devil ตรงนี้นะคะแต่อะไรหลายๆอย่างมันต้องปรับกันนะเพราะว่าเหมือนความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นใหม่อะไรๆมันก็ต้องปรับเป็นเรื่องปกตินะคะเอาล่ะแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้จ้ะ มาดูพี่เย็นเจี๊ยบเขาแนะนำคุณหน่อย พี่เย็นเจี๊ยบจะแนะนำคนชาวธาตุไฟยังไงนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะนะคะ6ดาบค่ะ2ดาบนะคะ Chariot นะคะแล้วก็เป็น9ถ้วยเขาบอกว่าเมื่อ เมื่อโลกนี้หรือว่าโชคชะตาอะไรก็ตามนะคะเขาเหวี่ยงคนคนหนึ่งมาให้คุณแล้วนั่นคือคุณสมควรที่จะ คุยกันทุกๆเรื่องนะคะการเปิดใจคุยกันการให้สเปซต่อกันและกันการปรับตัวเข้าหากันอย่าพยายามหนีปัญหาอย่าพยายามที่จะรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วไม่พูดคุณสมควรจะพูดทุกๆอย่างเพราะว่าอะไรที่ตามที่คุณพูดมันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์คุณพังลงในครั้งนี้นะคะมันเป็นการปรับตัวเข้าหากันคุณสมควรจะพูดจริงๆนะคะนะยังอยู่ด้วยกันอยู่แค่ว่าถ้าคุณไม่พูดหรือถ้าคุณไม่อะไรถ้าเขาไม่รู้ข้อบกพร่องของเขาเขาก็จะไม่แก้ไขเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ไขสิ่งที่ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกคุณไม่สบายใจนะคะคุณต้องรีบทำซะไม่งั้นจะเป็นความเคยชินนะเอาละจะจบไปนะคะทีนี้ โอเคทีนี้คิมมาเข้าเรื่องนะของคนโสดและมีคนคุยนะคะโสดและมีคนคุยเป็นแบบไหนเป็นแบบที่คุณยังไม่ได้พัฒนากันเป็นแฟนกันนะคะคุณคุยกันเฉยๆนะคะบางคนบางคู่ ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามก็อีกเรื่องนึงนะคะแต่เอาเป็นว่าโสดแต่มีคนคุยก็แล้วกันนะคะ มาดูซิว่าคนคุยคนนั้นของคุณเป็นแบบไหนนะคะและเขาโอเคไหมมันจะพัฒนาได้ไหมเรามาดูกัน ใบแรกจ้ะ The Moon เลยเว้ย King of Cup High Priestess The Empress เอ้า10ไม้เท้า4ดาบ เอ้า <laughs> คิมกำลังมองว่าทำไมไพ่มันขึ้นแบบนี้สำหรับคนที่เป็นโสดแล้วมีคนคุย คืออย่างนี้ไพ่มันบ่งบอกถึงความสำคัญของคุณที่มันมืดมืด มีทั้งคนตัวจริงและตัวสำรองอยู่ตรงนี้เลยนะคะคือคิมไม่อยากจะเปิดเลยว่าความสัมพันธ์คุณมันพัฒนาไม่ได้หรือเปล่าด้วยความที่เขาอาจจะมีคนคนนั้นอยู่แล้วหรือตัวอะไรก็ตามเถอะใครจะมีอีกเรื่องหนึ่งนึกออกใช่ไหมแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูหนักใจได้แค่พูดคุยกันความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาค่ะ Page of Pentacles 7เหรียญ5ดาบ King of Pentacles แปลกดีว่าต่อให้มันไม่พัฒนาต่อให้มันมีการพูดคุยกันคุณก็เหมือนจะยินดีจะอยู่ตรงนี้ยังไงก็ไม่รู้สิ คิมมองอย่างนั้นแล้วเหมือนคุณก็จะรู้ด้วยว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้ พัฒนายากต่อให้จะรอให้พัฒนาคิมมองว่าไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนนะคะไม่ใช่จังหวะนี้แน่ๆเลยอ่ะเพราะคิมเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นคิมเห็นการคุยแบบลับๆตรงนี้คิมเห็นคนอยู่ลับๆตรงนี้คิมเห็นคนอยู่สว่างตรงนี้นะคะคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูน่าเบื่อสี่ถ้วยสี่ดาบ ได้แค่คุยกันแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนค่ะนะคะนั่นคือสิ่งที่คิมเห็นก่อนเอาละจ้ะ เปิดมาก็นะเลยนะจะงังทันทีทีนี้มา คิมขอดูหน่อยซิว่า ในช่วง 21 จนถึง 31 เนี้ย มันโอเคไหมมันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะคิมมองว่ามันอึดอัดอยู่นะมันดูแบบมืดมืดมัวมัวความสัมพันธ์มันไม่ค่อยจะดีเนี่ย ขอดูหน่อยสิ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละจ้ะ มี Devil ตรงนี้นะ มี King มี Knight of Swords มี The Tower ค่ะ มี Knight of Pentacles แล้วก็มี 8 เหรียญเอาล่ะ คิมมองว่ามีใครคนหนึ่งพยายามจะออกไปล่ะนะ มีอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือใครก็ได้ในช่วง 21 ถึง 31 นี้ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะล้มความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะเฮ้ย มันไปไม่ได้แล้วนะ พยายามจะล้มแต่ประเด็นคือมันไม่ล้ม The Temperance Page of Pentacles 10 เหรียญค่ะ The Fool แล้วก็ The Magician มันล้มไม่ได้ว่ะ บางคนคุยกันอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกๆด้วยนะ ใช้คำนี้ก่อนนะฮะ นะ มันเหมือนมันจะมีคนนึงอยากจะไปอ่ะ แต่พอสุดท้ายแล้วมันไปไม่ได้ค่ะนะคะ The Devil ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี The Temperance ตรงนี้ด้วย คือสุดท้ายแล้วก็จะวนกลับมาใหม่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดคุยกันสั้นๆ เท่านั้นเองด้วยความที่มันอาจจะไปต่อไม่ได้คิมเข้าใจ แต่ มันคุณอย่าคิดว่ามันจะขาดจากกัน มันไม่ขาด มันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคนคุยเนี่ย อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไปไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะมีความหลงไหลหรืออาจจะมีเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันก็ได้นึกออกใช่ไหมนะคะที่เราต้องมาเจอกันตรงนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ก็เหมือนจะไม่ได้พัฒนาอะไร แต่ก็ยังต้องอยู่ด้วยกันก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันตรงนั้นค่ะนะคะ เอาเป็นว่าคนที่โสดแล้วมีคนคุยเนี่ย ความสัมพันธ์คุณยังไม่พัฒนาไปมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสเลิกคุยกันช็อตสั้น ๆ ด้วยนะนะคะ ก็ไปดูแล้วกันว่าจะยังไงต่อไปนะคะเอาล่ะทีนี้ค่ะ คนโสดสนิทเลย คนโสดสนิทค่ะ มาดูว่าคนโสดสนิทชาวธาตุไฟเนี่ย ที่ผ่านมาเป็นเช่นไรขอดูหน่อยสิ Queen of Wands ค่ะ Strength ค่ะ Chariot 3 ดาบ 5 เหรียญ แล้วก็เป็น 3 ถ้วย คนโสดจ๋า คนโสดสนิทคิมดูเหมือนว่าตัวคุณกำลัง enjoy อยู่กับเพื่อนคุณ การเที่ยว การใช้เงินที่บางทีใช้เงินเกินตัวไปนิดนึงนะคะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในภาวะของการที่ฉันแข็งแรงมากแล้ว คุณเป็นคนที่มีเกราะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกที่มันแย่หรือการที่จะให้ใจไปกับใครสักคนเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะดูนานๆแล้วแบบนั้นค่ะนะคะคนโสดเนี่ยคุณแทบจะไม่ได้หารักเท่าไหร่นะคะคุณโอเคกับการที่เป็นโสดมากๆคุณอยู่กับเพื่อนฝูงคุณใช้เงินคุณอยู่กับงานอะไรก็ตามนะคะแล้วคุณก็มีเกราะป้องกันที่ดีซึ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมาก4ไม้เท้า2ไม้เท้าค่ะ Judgment ค่ะ3ไม้เท้าและเป็น Queen of Cup นะคะคนชาวธาตุไฟคุณหาความสัมพันธ์ไหมหาค่ะคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงหรือการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเขาไม่ใช่ คุณสามารถรอได้ The Judgment ตรงนี้บอกว่าคุณอยากได้คนที่มันใช่จริงๆเพราะคุณไม่อยากที่จะ ผิดหวังซ้ำๆซักๆอีกแล้วอะไรแบบนั้นค่ะนะเพราะคิดมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะรู้ว่าฉันก็คือคนดีคนหนึ่งฉันคือคนที่นิสัยดีคนหนึ่งนะฉันสามารถที่จะมีรักที่ดีได้แต่ทำไมทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่ามันแย่จังเลยทุกครั้งที่เข้ามาแล้ว มันดูเหมือนเข้ามาแล้วก็ออกไปอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนั้นนะคะนะอันนี้เท่าที่คิมเห็นก่อนนะคะใน ชีวิตของคนโสดแบบสนิทนะคะทีนี้จะ มาดูช่วงวันที่21นะคะ21ถึง31สิงหาคมจ้ะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคนโสดสนิท Queen of Swords ค่ะ Page of Swords ค่ะ4ไม้เท้าค่ะ Judgment 6ไม้เท้าKnight of Cups 10เหรียญค่ะ Queen of Wands 3ไม้เท้า9ถ้วยเขาเรียกว่าคุณจะเจอคนอีกคนหนึ่งมาจากหน้าที่การงานหรือเครือข่ายสายงานของคุณนะคะเข้ามาเหมือนจะ เข้ามาดอดดอดเล่นๆใช้คำว่าดอดเล่นๆเท่านั้นแต่บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตากับเขามากอาจจะเป็นเพราะรูปร่างหน้าตาเขาหรืออาจจะเป็นเขาเด็กกว่าคุณแล้วคุณอาจจะชอบเด็กอะไรแบบนั้นนะคะเข้ามาจีบมาดอดดอดแต่ถามว่าความสัมพันธ์เกิดไหมคิมมองว่าคิมยังไม่เห็นความสัมพันธ์ที่มันจะเริ่มต้นแต่คิมมองเห็นการที่เขายังอยู่รอบๆตัวคุณแสดงว่าเขาไม่ได้เข้ามาแล้วออกไปในตั้งแต่ตอนแรกนะมันมีการอาจจะมีการสานสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการเรียนรู้กันมากขึ้นแฮงเอาท์กันในครั้งแรกหรือการลองคุยกันดูอะไรแบบนั้นนะคะมีโอกาสมากที่คุณจะรู้สึกกับเขาเยอะๆและอาจจะเป็นความสัมพันธ์ได้แต่คิมไม่ขอบอกว่าความสัมพันธ์นี้จะยืดยาวไหมด้วยความที่มันแค่10วันเท่านั้นเองนะคะคิมจะบอกแค่เรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเท่านั้นค่ะคนชาวธาตุไฟนะเอาตามนั้นเลยค่ะคนชาวธาตุไฟเอาเป็นว่า ก็ขอให้ คนที่เข้ามาเขาโอเคกันแล้วกันนะคะตามนั้นเลยนะคะเอาเราจะจบแล้วสำหรับธาตุสี่ธาตุนะคะคิมจะเปิดราศีต่อไปเพราะคิม stop เอาไว้ที่มิถุนราศีเมถุนนะคะต่อไปคิมจะเปิดราศีกรกฎให้ค่ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย